ก็หวัดดีเพื่อนๆ เหมือนเดิม แต่ว่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ บางคนเพื่อนๆที่นี่เขาคนส่วนมากก็ ไม่ใช่ส่วนมากหรอกก็มีเพื่อนไม่เยอะ แต่ว่าส่วนคนต่างชาติอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เฮ้ยทำไมเธอไม่พูดภาษาอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีเราเป็นคนไทยเราก็ไม่ค่อยถนัด ไม่เราก็พูดได้นะ แต่ว่าเราก็กลัวไงว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษอะ บางคนก็ถามว่า เอ้ย มันยากไหมนู่นนี่นั่น มันก็ไม่ยากนะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องกล้าแสดงออก แล้วก็พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรพูดไปเลย เพราะว่า เดี๋ยวมันก็สอนให้เราเก่ง นะ เนี่ยวันนี้ที่บ้านก็มีเทียนจุดเทียนน่ารักน่ารัก แล้วก็ เพราะว่าตอนนี้เริ่มขายเทียน เอาเทียนจากที่ร้านมาขาย เพราะปกติเราก็ทำร้านนวด แต่ว่านะก็นั่นแหละดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็หารายได้ แต่จริงๆก็ไม่ได้จะรายจ่ายมันก็ไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคแหละ โอเค เพื่อนหลายคนบอกว่าอ่ะพูดภาษาอังกฤษสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้เข้าใจ โอเค ตอนนี้ก็ถ้าที่นี่ก็คือตอนเช้า ตอนเช้าก็เรามาง่าย ๆเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอเพื่อนอย่างเงี้ย เราเจอเพื่อนที่ว่าเรารู้จักกันมานานแล้ว เราก็ say hey or hi or just say good morning good morning นั่นหมายถึงแบบว่าถ้าเพื่อนที่แบบว่าเรายังไม่สนิท แต่ถ้าเพื่อนที่สนิทแล้วเนี่ยเราก็ say hi เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นตอนเช้า เราก็ถ้าคนไม่สนิทเราก็บอกว่า good morning หรือถามต่อไปอีกด้วยคำที่สุภาพก็คือ how are you แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าคนที่สนิทเราก็จะใช้อีกแบบหนึ่งก็ว่า hey or hi what's up are you doing or anything like very short word And also is if you want me to talk about the Thai I if you want me to talk if you want me to speak English, I have to take a lot of time and because this is my first EP for me to speak in English, and also I don't know what to talk about, but just okay, let eat and talk about the Thailand because that is the where I come from. Okay, and also it's first of all, Thailand is a beautiful country and people used to be very friendly. Okay, and that's it for today. <laughs> Okay, have a good day. Bye. ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็หายจาก โคโรนาไวรัสไวๆ ขอให้หายไปจากโลกนี้ไวๆ เดี๋ยวค่อยเจอกัน EP หน้า Bye.